ครับผม วันนี้ก็พามาเฮ็ดบ่วงดีดครับผม บ่วงดีดบ่วงดักหนู เฮ็ดแบบง่ายๆครับผม เฮ็ดบ่วงดีดแบบหนังยางครับ นี่ครับผม ทีแรกก็ให้ ใส่รัดสายรัดครับผมหัวท้าย หัวท้ายเอาไว้เกาะนี่ครับผม อีกข้างเทิงนี่เอาไว้ มัดยางดึงไว้ครับผม ส่วนข้างล่างเวลาเก็บ เฮาก็สิเกาะ เกาะเอาไว้จังซี่ครับ เวลาเฮาดักหนู เฮาก็สิเกาะไว้แบบนี้ครับผม เวลาหนูซนก็ดีดขึ้นเวลาเฮาเก็บก็สิเก็บง่ายครับผม ข้างล่างเกาะไว้นี่เลยครับ เวลาเก็บเก็บจังซี่ครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับผม เรา แล้วแต่ไผสิมักยาวส่ำใดครับผม เราไม้ไผ่ อันนี้ก็ใส่สายฮัดเรียบร้อยแล้วครับผม ประมาณนี้ กะเอาเองเลยครับผมบ่มีตายโตครับ ส่วนยางนี่ใส่สี่เซนครับผม ใส่สี่เซนสิได้ตึงๆจักหน่อยครับ นี่ก็ เอามาคล้องมัดต่อกันครับผม สามสั้น สามต่อครับผมต่อสามเทีย เอาแบบง่ายๆเลยครับผมบ่ต้องยุ่งยาก นี่ครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็ ทอครับผมทอตัดแล้ว หรือจะเอากิบตีสายไฟก็ได้ครับผม ใคร มักแบบไหนเอาแบบนั้นครับผมได้คือกันหมด นี่ครับผม เสียบเขาหู้นี่ครับผมแล้วก็ หัดหนังยางไว้ครับผม นี่ครับหัดไว้แบบนี้ แล้วก็เอา มาหัดไว้ทึ่งนี้ครับผม ทางนี้เป็น ปลายแหลมเอาไว้เสียบดินครับผมเสียบลงรางแบบนี้ เราก็เอามาตัวนี้มาหัดไว้ข้างเทิงนี่ครับผม ช่วงข้างเทิงช่วงมันดีดขึ้น เอาแบบง่ายๆเลยครับ บ่ต้องยุ่งยาก เฮ็ดใส่เองครับผมบ่ได้เฮ็ดขาย เอาแบบง่ายๆสบายๆ หัดแล้วก็สิเป็นแบบนี้แหละครับผม อันนี้ก็ ใส่ลวด ใส่ลวดครับผมอยู่ลูกนู้น ใส่ลวดเท่ากับ ลวดนี่บ่ได้วัดหรอกครับผมตัดเครื่องเอาเลยครับ แล้วแต่ไผสิมักยาวส่ำใดครับผม ตามสถานการณ์ นี่ครับ ลวด มาแบบนี้ ตัดเครื่องนี้เลยครับผม ตัดหมองเดียว จะได้ยี่สิบหลังพอดีครับผมเป๊ะๆ ลวดก็ ผมใส่เบอร์สิบสามครับผม บ่ดอยบ่ใหญ่พอดีครับผมเบอร์สิบสาม <laughs> กำลังน่ารัก <laughs> หน่อยก็นี่ก็ขาดครับผมขนาดเบอร์สิบสามยังขาดครับ ชื่อลูกชิ้น นี่ครับผมเห็ด อันนี้จะใส่ไม้ลูกชิ้นครับผมหรือตะปูก็ได้ครับ มีอะไรใส่อันนั้น นี่ครับผม เสียบเข้าหูนี่เลยครับ มันก็สิอยู่ เป็นจังซี่ครับผมระยะนี้ ส่วนหลายก็สิใส่กระป๋องกาแฟกระป๋อง เอ็ม ร้อย แล้วครับ สองอย่างกระป๋องกาแฟกระป๋อง เอ็ม ร้อย พอหนูก็อยู่ที่ระยะนี้แหละครับผม เอามาคล้องใส่นี่ครับผมวัดระยะเอาเลย คล้องใส่ข้างล่างแล้วก็เอามามัดข้างเทิงเนี่ยครับผม นี่ จังซี่ครับ เวลามัด ลวดใส่ตัว ห่วงนี่มัดฟังยางเลยครับผม มัดฟังยางข้างเทิงนี่ ฝั่งนี้จะเอาไว้ เกาะข้างล่างนี่แหละครับตัวข้างล่าง มัดลงไปเลยครับผมมัดจังใดก็ได้ให้แต่มันอยู่ แน่นๆ นี่ครับผมกับสิประมาณนี้ครับ เฮ็ดง่ายๆครับผมเฮ็ดใส่เองนี่ครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับเวลาใส่ ใส่กระดึกลงมาเลยครับผมมาเกาะไว้นี่ เกาะไว้ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม ใส่กระป๋องกาแฟ หรือว่าขวดเอ็มร้อยก็ได้ครับผม นะครับเวลาหนูส้นเขา มันก็สิดีดออกครับผม แจ๋วนะฮะ ลองเฮ็ดเบิ้งครับผม สูตรไทยสูตรมั่นหรอกวะครับผม สูตรนี้ เฮ็ด ใส่เองถือว่าบ่ผิดหวังครับผมเฮ็ดง่ายๆ เรียบร้อยครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องหนอง อะนากะดะนำครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ด บ่วงดักหนูครับ นี่ครับผม ยังเหลืออีกหลายอยู่ครับ เฮ็ดว่าคืนนี้สิออกล่าเลยแหละครับผม เดี๋ยวเฮ็ดต่อให้แล้วกันครับผม